นึกว่าอยู่อินเดียไอ้เหี้ย
พี่ไม่ได้แต่งเบรกใช่ไหมมันไม่หนึบเลย ผมไปแต่งฮะ เอาเลยไหมพี่พร้อมกัน
เอาเลยน้อง
ไป
มาแล้ว ไม่มันรอเลยเหี้ยแม่งไม่มีเคสหรือยังไงวะ
เอี้ยเหมือนมันรู้นะพี่ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆโอ้โห
เอาละจะได้นอนคุกหรือจะได้นอนอะไรยังไงมาดูกัน
ผมว่าแล้วทำไมถึงห้าพัน โหลครับพี่ลวดพี่ลวด กี่วิยิงครับเนี่ย กี่วิยิงครับกี่วิยิง กี่วินะครับ เจ็ดวิใช่ไหมโอเค
ไล่ได้กี่คันอะ ไล่ได้กี่คันอะตำรวจ
สาม
สามคันเหรอ ยากยากยากจะเอาดีน้องรักกูอะ ต้องขอบคุณในเฮียบอล
เดี๋ยวก็เจออีก
ต้องขอบคุณในเฮียบอลนะวันนี้เอาจริงๆทำให้กูมีไฟอยากจะกระทืบพวกมันไง
ทำไมอะพี่ เต็มบบเลยนะ
โอ้เดี๋ยวผมผมหมั่นตับเลยเนี่ยแม่งเอาผมอะ
พวกเนี้ย
อืมอืม
แม่งเต็มบบจัด
ทำทำให้กูมีไฟดิอยากกระทืบพวกมันดิ
ซื้อซื้อน้ำมะพร้าวกินมั้ย
ไอ้เดี๋ยวกระทืบเรียกเด้อ
เอาตรงๆพี่เต๋าทำให้ผมรู้จัก Free Fire สมัยต้นกล้วยสมัยผมเล่นแต่ก่อน <laughs> ยินดีครับผม เอาตรงๆทุกคน พี่น่าจะไปเล่น อาร์ วี ไม่น่ามาเล่น FiveM เลย
ดับพี่
FiveM ทำให้พี่เป็นวัยรุ่นที่พูดคำหยาบเยอะจัดเยอะมากเกรี้ยวกราด
จะได้ในอี
สมัยตอนที่ไปเล่น Free Fire พี่พูดเพราะจัด มาเล่น FiveM ไม่เหี้ย
ไปพี่
กลายเป็นวัยรุ่น boxing ไปแล้ว แม่พี่ยังสงสัยเลยในตัวพี่อ่ะบางทีพี่ก็ดูออกว่าทำไมอยู่ดีๆคำพูดคำจาพี่มันเปลี่ยนไปช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ แม่พี่เขาก็ ดูจากทรงเขาก็น่าจะสงสัยอยู่นะ <coughs> แบบทรงแบบเอ๊ะทำไมลูกกูแบบ เกรี้ยวกราด
ลูกเดียวอีกแล้ว ใช่
บอลคือนายกใหญ่ครับใครทำผิดไปโดนไม่ครับไม่มีไม่มีประเทศนี้กลางครับไม่มีไม่มีกลางกลางจริงกลางจริง คิดมากคิดมากประเทศนี้กลางครับ คิดมากคนดูคิดมาก สวย สวย ไม่เชื่อใจแล้วดิไม่ครับตราบใดที่มันยังเป็นเกาะห้าอยู่ไม่เชื่อใจครับ โดนดิอย่างงี้โดนดิ สลัดให้หลุดก่อนก็ได้แล้วค่อยมารับพี่อ่ะเหมือนมันรู้ว่ามึงจะมารับพี่เลย เนียนจังเนียนจริงเนียนจริง เกมละมั้งน่ะ ผมมีปูนอยู่ลูกหนึ่ง นายกบอกว่ามันถอดของได้คนที่ร้องเขาว่าไม่รู้เรื่องใช่ นายกบอกว่ามันถอดของได้ครับในกรณีที่มี story แต่ทีนี้ เอ่อเมื่อกี้เขาบอกว่าในกรณีที่เลื้อนมัน ก็ประมาณ story แบบไม่เป็นทางการก็ถอดไม่ได้เป็น story เลื้อน <laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ นายก เอ ที เค หรือนายกอะไรไม่รู้อะพูดเมื่อกี้อะว่าเป็น story เลื้อนอะ ก็ประมาณนั้นแหละพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรยังไงสรุปเขาบอกว่านายกเขาผิดตรงนี้ว่าเขากดไม่ชัดเจน เขาก็แต่งคืนให้แค่นั้นพี่ก็เออแล้วแต่เขาอ่ะ
ผมหลุดสองรอบแล้วผมขี่มาหาพี่เจอมาสองรอบเลย
เฮ้อรู้มือทั้งนั้นอะ
โอเคพี่
เอาไปเก็บดีกว่า แบบนี้รู้มือจัดกูบอกเลยแสดงว่ารถตำรวจตามแท็กไม่ทันอะดิ
ทันนะพี่แม่งชน ผมหันหลังดู
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อแท็กเวลสี่อะไม่ทัน
ชนเฉยเลย อ๋อจริง
ใช่ไหม ได้ชักสลัดทีไรหลุดตลอดเลย
จริงจริง มันก็ควรแรงกว่าอยู่พี่เฮียโคตรแพง
เมียพี่พี่ยังไม่อยากให้เมียพี่มาช่วยฟาร์มเลยจริง เมียพี่อยากช่วยพี่อะ ไม่อยากให้เมียลำบากอดหลับอดนอน ให้คิวจัดการไปอะไรไปยังจะดีกว่า นี่ต้องไปนอนเตียงว่ะน้องต้องไปนอนเตียงว่ะ
ได้พี่ได้ได้
ท้องอยู่นี่อืมใกล้คลอดแล้วด้วย
พี่ลองเลยไหมว่าเกาะสี่อันไหนมันจะแรงกว่า
มึงมีตังค์ไหมล่ะพี่มีสามหมื่น
มีอยู่พี่
อ่ะเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวพี่เก็บตังค์ให้
ได้พี่ เอางั้น มันเท่าไหร่นะพี่เก้าหมื่นใช่ไหม
เก้าหมื่นห้า
ไม่มีธนาคาร ไม่มีธนาคาร
ลูกชายเหรอครับใช่ครับชื่อเล่นตั้งชื่อว่าเปียก ตั้งชื่อว่าเปียกส่วนผู้หญิงตั้งชื่อว่าเปียะ อันนี้พี่ตั้งเองเอ้ยผู้หญิงอะเมียพี่ตั้งแต่ผู้ชายพี่ตั้งเอง ชื่อเปียกเปียกเปียก ผู้ชายชื่อเปียก
ไปใช่
มีความหมายไหมพี่
ฮะ
ไม่มีครับกวนส้นตีนดี ชื่อ ชื่อกวนตีนดี เปียก เปียกเปียกเปียก เปียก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  คิดถึงตอนมันโตหน่อยพี่เอ๋ย
พี่ยังไม่ได้แต่งเทอร์โบเลยนะพี่
ใช่ไม่ได้แต่งแต่อย่าพึ่งเลยแต่งเกาะก่อนดีกว่า เผื่ออนาคตด้วยนะพี่
ปรับไปสี่แล้วนะ
หรอ ทำไมอนาคตมันเป็นไรอะ เปียกเป็นไรวะอนาคตเป็นไรอะ โตมามีล้อเพื่ออะไรมีร้องอะเพื่อนคนอื่นชื่อเท่หมด หรอ
อะไรเนี่ยขอความมัน
ตั้งชื่อจะโดนล้อหรอ กลัวเป็นปมอ๋อแบบพ่อแม่ตั้งชื่อลูกไม่ดีลูกร้องไห้เป็นปมทำไมพ่อต้องตั้งอย่างนี้ใช่ไหม ด้วยความหวังดีเลยหรอ งั้นช่วยคิดชื่อหน่อยปอปา โป๊บไหมล่ะโป๊บโป๊บโป๊บ โป๊กโปกอะเปียกโปกโป๊กโปมโปมเปิ่มเปิมเปี้ยมปอปุ้ยทุยปุ๋ย ปื้ม ปอน ปังป๊อปเป่าเป้าเปิง <laughs> เปิงพ่อมึงอ่ะกูไม่ตั้งแน่นอนเปิงอ่ะ เปอร์ เปียะเปอร์ เปียะเปอร์ เปอร์เหรอ ไป
ก็นอนเตียงเลยแต่ก็ต้องนอนเตียงได้เลยไม่นอนเลยกดอี
ไป ปามไป ปัด เปอร์ปายป้องป๋องแงบพ่อมึงอะ ไปดูดีนะเออไปอะไปอะน่าใช้ ไป ไปอ่ะน่าใช้ เปลี่ยนจากเปียกเป็นไปก็ได้ ไปไปไป อืม ไปก็ได้ไอ้เหี้ยถ้าว่ากลัวลูกโดนล้อ กูจะตั้งจริงนะนี่เปียกเนี่ย ถือว่าคนดูก็เป็นพ่อคนที่ คนที่สองแล้วกัน เลี้ยงลูกกูหน่อยนะ ตอนลูกกูโตขึ้นมา อย่า คือบางทีอาจจะเจอลูกกูในที่ไหนที่หนึ่งเนี้ย จะได้แบบว่า ดูแลลูกกูน้อยเผื่อลูกกูแบบ มีปัญหากับใครอย่างเงี้ย เออ แต่อย่าพามันเป็นนักเลงนะ พานไปบวชไม่ว่า แต่อย่าพานเป็นนักเลง ตีบางบอลอยู่ป่ะพี่ อ่ะ จะเชื่อไม่เชื่อตามใจ เมื่อคืนฝันว่าได้บวชเป็นพระ สาระเลย วิดีโอคอลกับแม่ ตอนพระกำลังโกนหัว อยู่ดีๆก็ไปบวช เอ้า จริงๆ แบบไม่ได้ปั่นไม่ได้โกหก ฝันเมื่อวาน สะดุ้งตื่นตอนสิบเอ็ดโมง ฝันว่าไปบวช อยู่กุฏิอยู่กุฏิเดียวกับหลวงพี่อะไรไม่รู้ จริง เมื่อวานฝันว่าได้ไปบวชจริงๆ พูดจริงไม่ได้ปั่น พี่เคยบวชไปยังบวชไปแล้วครับ บวชไปแล้ว พี่บวชยังบวชแล้วครับ บวชแล้ว ทำไมถ้าไม่บวชแล้วเป็นไร รูปก็มี <laughs> บุญสูงคนเอ็นดูเยอะแน่ลูกพี่อ่ะ ฝันงั้นอ่ะ อืม สวย
เฮ้ยตำรวจโอ้ยเย้ตำรวจเห็นลงแต่ตำรวจติด
เออ ดวงดวงโคตรดีอะตอรออะ ขยับดีๆก็โค้งสองโค้งก็หลุดแล้ว ชิว
เอ้ยเอาดีๆพี่แท็กใส่ไม่ได้เหรอเนี่ย
ชิบหายละ
โหสี่ห้าคันเลย
เมื่อกี้หลุดแล้วนะไม่น่าเลี้ยวลงมาเลย
โทษทีพี่ไม่ได้มอง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ดูแล้วพี่แล้วละ
หาที่แอบด่วนเลย ยังหลุดไม่สนิทด้วย
ผมนึกว่ามันขี่ตามหลัง ซ่อมแป๊บพี่ชาย
เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนไป
แล้วพี่กี่มา แล้วห้าพันจริงไหมเนี่ยพี่
ไปจะไปใส่เฮียบอลหรือจะไปจกปูนพี่ให้มึงเลือก
พี่หมั่นมันไม่ใช่หรอ
ได้หมดอะ
พี่ดูผมกระทืบมันไหมล่ะถ้าพี่ไม่อยากลงมือ
ไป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 เติมไปเติมเลือดก่อนไปเติมเลือดก่อนเออไปเติมเลือดก่อนไป มันมีสามมาดิ
โรงพยาบาลไม่เห็นมีเชี่ยเลยมันดักแคทมั่วละ
ซ้ายมือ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 
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
อ๋อเจอละ
นี่
พี่ไปฉีดยาไหม
เฮ้ยไปดิไปดิตามมันเนี่ยมันเดินกระทืบปะ
ใช่โอ๊ตไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไปกระทืบไปเยี่ยบอลกับพี่ปะ
ว่าไงพี่
ไหนอะพี่
ไปพี่ไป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 
เออไม่ไม่มันอยู่มันอยู่คาสิโนเดี๋ยวเติมเลือดก่อนแป๊บนึง
คาสิโน
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
เติมเลือดก่อนแป๊บนึง
เติมเติม
ฉีดยา
ได้ได้ได้
เติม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 
เลยพี่ฉีดยาเลยเจ็ดร้อย
ฉีดยาฉีดยาก็ได้เอ้ยกูแปดสิบอ่ะ
เรื่องผมเต็มร้อยเลยพี่
ไม่เสียเสียเขาฉีดยากันนะพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูนอนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
หมอฉีดยา
เขาฉีดยากัน
เจอกูแค่นั้นแหละไอสัตว์ห้าวนะมึงอ่ะฮะ
เร็วมีเรื่องอยู่เร็ว
ไม่ไม่ไม่ หมอหมอจะแต่งงานกับผมมาเนี่ย
หมอเร็ว
ฮัลโหลโล
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอเร็วหมอเร็วหมอเร็ว
โหหมอ
ลาเร็วลาเร็ว
ผมจะตายหาหมอ
เว้ยเฮ้ยมึงยังจีบสาวอีกนะเร็วเร็วเลย รอมันไหมเนี่ย เร็วเร็ว
ลาเร็ว
เร็วเร็วดิ
ไอ้เหี้ยหมอจะจีบกู
ไม่ไม่ได้ติดสาวหมอ
ไอไอเฮียกีฬานี่สาวเยอะนะ
มันอยู่ไหนนะพี่พอใช่ไหม
หวดแม่งหวายสัตว์
ถ้ามันจะขี่หนีผมว่าน้ำมันเราจะหมดเติมก่อนทัน
ห้านะ
เอาแบบพวกจนอ่ะ
เติมไม่ได้
มันต้องขี่เข้าไปใกล้ๆ
เราก็เหยียบเต็มแบบเต็มมิดไมค์อ่ะเหี้ยเขาแบบเขามาถึงก่อนอ่ะ
รอรอไอ้ดิสอ่ะ <coughs> มันน่าจะมีอยู่สี่ห้าคนหรืออาจจะสามคนหรือ
เฮ้ย
ไปเลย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 
ไงแต่ไปก็ หวดแม่งพร้อมกันอ่ะ
ไม่ก็ไหวอยู่แล้วพี่ก็ไหวอยู่แล้ว
เราไปดูก่อนเราไปดูก่อน
คือแม่งอ่ะลงไปเปิดแม่งว่ะ
เออเออแต่พี่แชงค์มันไม่อยู่ในสล็อตนะพี่
ได้พี่ เฮ้ย มันเอากูแล้ว
เอาชิบหายแล้วมึง
มันมันเอากูแล้วอ่ะ
พี่ช็อปตอนนี้มีสองคนนะพี่
มันมีกี่คนอ่ะ
มันเอากูแล้วมันไล่ต่อยกูแล้วไอ้เหี้ยน่ะนั่นไง
ใช่หรอ แล้วก็ต่อยไม่ได้มันถึงจะต่อยเราก็ต่อยไม่ได้
ประมาณสี่ห้าคน
โอ้มันเยอะกว่านะเดี๋ยวรอไอ้ดิสก่อนไปเลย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 
เดี๋ยวเจ็ดห้าหกอ่ะตำนานสิบห้า
เอาแม่งมากูเอาด้วยอ่ะ
ล็อกรถด้วย ดีล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
รอแล้วพี่รอแล้ว รอแล้ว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 
ล็อกรถล็อกรถ มึงคุยไอ้สัตว์หึฮะ
คุยอะไรแปะ
คุยไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยคุยไอ้สัตว์ฮะคุยคุยคุย
คุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์ฮะ
ครับเตือนครับ
คุยอะไรสวนกูดิสวนกูดิสวนกูดิไอ้เหี้ยสวนกูดิสวนกูดิซุนดิไอ้สัตว์ซุนดิหนีไปไหนเอาวิ่งหากิ๊กตูดไอ้สัตว์หากิ๊กตูดหากิ๊กตูด
เฮ้ยปลดล็อกรถด่วนปลดล็อกรถด่วนปลดล็อกรถด่วน
มึง มึงไปไหนมึงลงไปไหนมึงลงไปไหนลงไปไหน
เอาแม่งหมดดิไอ้เหี้ย มึง
ลงไปไหนไอ้สัตว์
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหนอื้อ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 คุยคุยอื้อ
เป็นไรอะข้างอะไรอะ
ไม่ได้สวนไม่ได้สวนอะไรอ่ะอุ้ยหนีลงน้ำอู้กระจอกไอ้สัตว์
เรามาจบเลยแล้วครับ ผบจบอยแล้วไปรับ
มึงเชื่ออะไรน้องกูอะฮะ เอามาน้องเอาวัน
แวกใหญ่เลยเหี้ยก็ต่อคุย
จอกจัดจอกจัดจอกจัดไอสัตว์จอกจัดจอกจัดไอเหี้ย
ขอเลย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 มา
ไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้
ไปไหนอะไอเหี้ย
มานี่มามานี่มาน้อง
ไอ้เหี้ยกากคุย คุยจ่อไอ้เหี้ย ไหนเหี้ยโบมอยู่ไหนไอ้สัตว์เหี้ยโบมอ่ะ
มันอยู่ในน้ำมึงเห็นไหมล่ะสองตัวอยู่ในน้ำมันอยู่ใน
โอ้ไอ้โบม cover มันปลาเหรอ
ไม่น่าไม่เกี่ยวเหรอ
อยู่ในน้ำ
เอาไม่ใช่เหรอขอโทษ
พี่ดูมันดิพี่
โอ้โห
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ในน้ำอ่ะพี่
ในน้ำน่ะน่าน่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยบวม
ไม่เขาบอกตัวเหี้ยชอบอยู่ในน้ำมันธรรมดาแหละน้อง
ไอ้บวมเต็มไหมเนี่ยไอ้บวม
ไปรอรอแดกไก่ชัวร์
โอ้ไอ้เหี้ยบวมเต็มไหมเนี่ย
ไม่รอดได้ไก่รอดได้ไก่ไงตัวเหี้ยชอบอยู่ในน้ำ
ตัวอะไรไปเออาลงน้ำเดียวไอ้ตัวเนี้ย
เหี้ย
เออา
แบบแบบแบบ
ตัวเหี้ย
มันจะลงน้ำ
ไอ้
แบบแบบ
อย่างเดียว
กีฬาน้องก็พูดแรงเกิน
แบบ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 
ตัวอะไรเนี่ย
พี่ตัวอะไรอยู่ในน้ำอ่ะพี่
ตัวเหี้ย ไม่มันก็รู้อยู่ตัวอะไรชอบอยู่ในน้ำอ่ะ
ตัว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อ
หรือเปล่า
ออกแล้วออกแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมไปซื้อไก่ย่างให้มันกินก่อน
มึงวิ่งตามนี่วิ่งตามนี่วิ่งตามคนหนึ่งดิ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 
ไป ตามไปตามไปเลยตามไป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 
ไอ้
เยี่ยวใส่น้ำแม่งว่ะไอ้เหี้ยเล่นน้ำเยี่ยวกูไปว่ะ
ตามวิ่งตามวิ่งตาม
แต่ที่นี่เขาไม่มีระบบถ่ายน้ำนะครับเนี่ย
หาเก็บตูดดีสัตว์หาเก็บตูดดีเหี้ย วิ่งห่างเก็บตูดไอ้เหี้ยเจ้านี้เจ้านี้ก็เป็นเหี้ยอะไรกับน้ำอ๋อเป็นตัวเหี้ยหนีลงน้ำอย่างเดียว
ตัวอะไรเนี่ย เอาไก่ให้มันกินนะเอาไก่นี่นี่นี่เยี่ยแปะเยี่ยแปะเยี่ยแปะ
ไหนไหนไหนเหี้ยแปะ โอ้โหสภาพ
โอ้ยอ่ะจะลงน้ำเดียว
อัปลักษณ์
เหี้ย
อัปลักษณ์จัดอะไอ้เหี้ย
เยี่ยไปลงน้ำอีกแล้วไปลงน้ำอีก
สภาพ จะโดนส้นตีนหนีลงน้ำไอ้ควายเอ้ย
โอ้ยยีบอลยีบ้ามึงจะหนีลงน้ำเดียวไง
อัปลักษณ์จัดอะไอ้เหี้ย เฮ้ยสมเพชว่ะ จะตีทีไรวิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่โดนเขาทิ้งเนี่ยไอ้เหี้ยขยะต่อยกาดแหว
เขาเติมนะ
เหี้ย อยู่อยู่ไปว่ะในน้ำอ่ะตัวเหี้ยชอบอยู่ในน้ำไง
นี่มันหายไปไหนแล้ววะพี่
โอ้น้อง
เขาไม่ให้กูฉีดยา
เออไปเถอะ
ไอบอลเสียงไปไหนเวอร์ดิโดนกูต่อยอ่ะเวอร์ดิ
เออไปลงน้ำไป
ไปไปไปฉีดยาเอ้ย มาเตียงนี้อ่ะ
ไม่มีทรงไม่มีเสียงเลยเงียบกริบ
มีคนเท่าก็ไม่เล่นเหี้ย
ดีแต่พี่ว่าอยากให้โฟกัสเรื่อง ของในกงในแก๊งอ่ะพี่ว่าแต่มันนี้มันก็มดงานมันก็เยอะนะพวกเคียนั้นมันพวกฝีมือมันกากอ่ะแต่มดงานมันเยอะอะ
อืม
เรื่องรวยนะพี่ว่าตอนเนี้ยไดมอนด์เฮดเผลอๆมันก็รวยพอๆกับ แอล เค นี่แหละ มันต้องดูดีๆอ่ะ
อืม ได้พี่เดี๋ยวผมไปบอกพวกมันฮะ
อืม
เมื่อกี้กูไม่กล้าต่อยต่อเลยกลัวผับบอโจ๊กกลับไปเฮียเปิดวงแดงด้วยอย่างเงี้ย
หืม
มาที่ย่าเนี่ย